สวัสดีครับ สวัสดีสวัสดีทุกคนนะครับ ก็มาแล้วครับ ทีมช่างเรามาแล้ว เดี๋ยว ก็ ตอนนี้ จานพิวกำลังใส่ท่อยางใหม่ครับ เอาขึ้นมาอีก
โอ้ย
ฮะ อัดขึ้นมาอีกไหมเต้เลื่อนเต้เลื่อนเต้เลื่อนตัวนี้ลงมาอัดอยู่ที่นี่ไหม ท่อจังบ่บีบท่อน้ำ น้ำได้สะดวกรถกับบ่ฮ้อนนี่ เออกามึงอยู่ที่ไหนที่นี่ปะ
เนี่ย
เออนี่ที่นี่ นะครับเดี๋ยวเราไปดูสิ่งที่ทำมาครับ สิ่งที่เปลี่ยน โอ้พยาการตึมเนี่ยก็ได้มันเล่นดีไป นี่ครับ ก็ เป็นที่เรียบร้อยครับ ลูกปืน นะครับ นี่ อันนี้ตัวตับบนครับ อันนี้ตับบน ตับบนเด้อ อันนี้ตับล่างครับ อันนี้เขาเรียกอะไรวะ เออยังกับข้างในนี่ไหม
สลีปสลีป
สลิป เฟืองเอวมั้ง นี่นะครับ ตัวนี้มันเป็นรอยครับ มันก็ทำให้ซีลรั่วได้เหมือนกันนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนครับ เอาให้สุดครับ เอาให้สุด
นี่เป็นสิ้นปะ
เบนซินเติ้ง เบนซินละมันเป็นซินมาเพิ่นนะ
สิ้นมันจะล่างนี้หน่อยนะ
จะกวดไหม
ว่าหลายดอกใช่ว่าหลาย
นี่ครับ นี่ครับตัวนี้ ปืนก็ คือเจ้าของเดิมเขาทำมา ก็ ทำมามันแบบยังไงล่ะ เป็นรอยแต้มเชื่อมเพื่อให้น็อตเพื่อให้ลูกปืนมันแน่นครับ อันนี้เขาเฮ็ดปอกเล่นมาครับไอ้ ซินเสียดายครับ ไม่ได้ซินอริยะนะ ซินร้านข้างนอกครับ อริยะหมดครับ ก็ไม่เป็นไรครับ คุณภาพดีเหมือนกัน <laughs> นั่นโอ้ยมือนี้ไม่ได้เสียบเรียกน้องวะ
สลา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  เสียลงสีลงสีลง
เสียโลกสี นี่ครับ
ขอลงสีเลย
โอ้ย ผมว่าสิให้ห้องข่อยเสียหมดมา
เออเนาะ
โอ้อันนี้สร้างมาแต่สันไทยครับ เสียงไทยครับนี่ โอ้ยอันนี้ครับว่าแต่คอนกรีตครับ โอ้แน่นอนแน่นอน ผมจึงมาจากอิเซกิเลยครับ นี่ของเดิมครับซีลเดิม ซีลเดิมซีลเดิม มันก็นิ่มๆอยู่นะแต่มันลูกปืนมันหลวมครับมันก็เลยทำให้มันรั่ว ลูกปืนมันหลวมครับก็เลยทำให้รั่ว เราจะไปทำอะไรดีนี่ เอาไปเห็นของเล่นให้ลูกเล่นได้ป่ะนี่
ลูกยางยางเป็นเสาหลักไอ้ย่างลูกยางยาง
เมียนว่าให้มันหมุนมันไว้
เออหมุน
ตั้งไว้มันหมุนโอ้แก้ว <laughs> มากันไปพี่น้อง เอาให้แจ่มครับต้องเอาให้แจ่มเลย แจ่มไหมช่างแจ่มไหมครับ
แจมครับแจม
แจ่มไหมครับ
โอ้
ขอเบอร์โทรช่างหน่อยครับ
โอ้
ขอเบอร์โทรครับ
เบอร์โทรเหรอครับ086ครับ
ครับผม
809 4486ครับ
ครับ โอเคครับ
โอ
ช่างยะนะครับ
โห
สำหรับพี่น้องท่านใดที่มีแมคโครรุ่นนี้นะครับยันจนถึง Mark X Mark 10นะครับโทรได้เลย ยังยิ้มไหมล่ะช่างยังอมยิ้มไหมล่ะเนี่ย
นี่จริงใจใช่ไหม นี่จริงใจเลย
นี่ครับ หมดเจอครับงวดนี้
ที่คน
ลูกปืนเป็นเหตุครับสังเกตได้ครับ ห่วย คือบอสายยางละ
เอานี่เอาไปเจอให้เราตัว
โมเมนที่เอาน้ำใส่หรอกก็ที่เวียนสตาร์ทเวียนน้ำก่อนจักหน่อยไหม
กันเหนียวไปเจอให้เรา
เจ้เอาโอ้ ขอตัวครับขอตัวครับ
เห็นไร
กำลังประกอบครับ พอแล้วละ ก่อนลงทำงานปีหน้าก็จะเปลี่ยนไฮดรอลิกอีกนะครับ จะเปลี่ยนอีกครับจักถังของไงหาถังนี่เนาะ
วันหกถังเลย
6 ถัง นี่ครับ6ถังครับ เปลี่ยนอีกครับ ถ้าเราดูแลดีมันก็อยู่กับเรานานครับ กำลังใส่ครับ ตัวนี้ก็เปลี่ยนนะครับเปลี่ยน พวกโกลงโอลิงข้างบน นี่ไอ้มีคนถามอยู่ซ่อมชุดบนนี่ จักบาทพะนะ นี่คนถามอยู่นี่
ซ่อมยังมัน
เขาเจ้าวายมันเบรกมันตึดๆๆพะนะรถเล่าเขาเจ้าเบรก
มันก็มีหลายแบบซ่อมได้ต้องคุยกันอีกทีนึง
ต้องคุยครับโทรตามเบอร์ที่พี่ยาบอกเลยนะครับโทรปรึกษาได้เลยนะครับ นะครับ นะครับรอ เอางั้นรอดูเวลารถเสร็จเรียบร้อยนะครับว่าจะเฟี้ยวฟ้าวไหม เดี๋ยวไปลองระบบกัน เนี่ย แม่น้ำมันยังแจกออกจากแล้วปะเนี่ย
ไอ้บอกว่ามีข้าวท้องอยู่เขาเลยบอกมาแล้ว ครับ แล้วก็ที่หมู่คน ได้
ลองระบบครับลองระบบ แม่น้ำมันแม่น้ำยังแจกออกจาก ทดสอบระบบโดยนายช่างใหญ่ครับ ก็เบอร์โทรก็ตามที่ นั้นเลยนะครับที่พี่แกให้นะครับ ใครสนใจที่จะซ่อมรถหรือเช็คระบบนะครับ ก็เบอร์โทรได้เลยนะครับตามนั้นนะครับ ก็ ทำการ อะไรไม่รู้น่าจะเปิด ตัว ปาดจระบีครับ โอ้ท่าสวยครับท่านี้ ดูครับว่ามันจะ เป็นยังไงเป็นยังไง คือตอนนี้ช่างกังวลว่าเวลาเบรกนะครับเวลาสวิงเวลาเบรกมันจะกรืดนะครับเพราะว่า ลือดูแล้วว่ามันอยากหลวมๆนิดนึงนะครับแต่แกอยากลองดูก่อนนะครับ ถ้ามันดังกรืดก็ต้องทำอีกครับ
แกไปล่องเลยแกไปล่อง
บอยไอ้ลองเลย เก้าละลองคือเก้าละคันว่าสร้างว่าโอเคก็โอเคนั่นแหละ โอ้ สุดจัด บอกได้คำเดียว ว้าย <laughs> นี่ยกโป้ครับแจ๋วว่าสันว่าไอ้สวิงเด้ ไอ้สวิงเด้ที่ว่าสวิงเด้ว่าเป็นยังสิ ว้าว <laughs> เบิ่งเอวน้ำเลยว่ามันหลวมหลายบ่ ให้พี่ช่างให้ดูครับว่าเอวมันหลวมเยอะไหม ครับตรวจสอบดู เอาให้สุดครับ ให้มันจบที่รุ่นผมครับ <laughs> ก็เปลี่ยนกล่องหน้าจอใหม่นะครับ กล่อง เป็นกล่องหน้าจอใหม่ บ่แล้วบ่ลองนี่ลองไหม ผู้สาวผู้สาว โอ้สร้างเตามาถึงของอยู่แล้ว <laughs> เรียบร้อยครับ
หลังกล่องดีกว่าหลังกล่องดีกว่า
เรียบร้อยครับเรียบร้อย
ผ่านคันนี้95ขายไหมครับ
ขายครับขายเลยขายตอนนี้เลยครับมาเอาไปเลยครับ950,000ครับเอาไปเลยครับ <laughs> พร้อมทะเบียนครับเอาไปเลยครับ โอเคครับถือว่าผ่านครับ พิยะผ่านครับ ยกโป้ยกโป้หน่อยครับ
ยกโป้ครับ
เยี่ยมเยี่ยม <laughs> เอาโอเคครับไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ